สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาเจอกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ บทที่ 13 การลบจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกิน 100 นะคะ ในแบบฝึกหัดที่ 13.2 นะคะ เรื่องการลบ2หลักกับจำนวน2หลักไม่มีการกระจายนะคะ เราไปดูเลยว่ามันไม่มีการกระจายแบบไหนนะคะ ตัวอย่างที่ 1 45 ลบ 40 นะคะ เวลานักเรียนตั้งลบนะคะ นักเรียนต้องเอาตัวเลขที่เยอะขึ้นก่อนนะคะ ตามด้วยตัวเลขน้อยนะคะเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ 45 ลบ 40 นะคะ นักเรียนต้องนับต่อจาก 40 ไปถึง 45 นะคะ โดยเราจะนับทีละ 1 ครั้งนะคะ นับทีละ 1 นะคะ จาก 40 ไปถึง 45 เริ่มต้น 40 แล้วต่อไป 41 ครั้งที่ 1 42 ครั้งที่ 2 43 ครั้งที่ 3 44 ครั้งที่ 4 และ 45 ครั้งที่ 5 นะคะ นับได้ 5 ครั้งนะคะ จาก 40 ถึง 45 คือ 41 42 43 44 45 นะคะ ทั้งหมดนับ 5 ครั้งนะคะ ดังนั้น 45 ลบ 40 นะคะ จะได้เท่ากับ 5 นั่นเองค่ะ เด็กๆ ข้อต่อมานะคะ 56 ลบ 20 นะคะ 56 ลบ 20 โห ผลต่างเยอะมากเลยนะคะ เรามาดูวิธีทำ ในข้อนี้นะคะ มีท่อนไม้ ใช้คำว่าท่อนไม้ดีกว่า มัดละ 10 นะคะมานับจริงๆว่ามัน 10 จริงๆไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีกองละ 10 นะคะ 10 1 12 10 30 40 50 51 52 53 54 55 56 นะคะ เขาบอกว่าลบ 20 ลบก็คือเอาออกไป แสดงว่าเราต้องเอาออกไป 20 อันใช่ไหมคะในวงกลมนี่คือเราออกไป 20 อัน แล้วสิ่งที่เหลือก็คือตรงนี้นะคะเรามานับว่ามันจะเหลือเท่าไหร่นะคะ เราออกไปแล้ว 20 10 20 30 31 32 33 34 35 36 นะคะ ดังนั้นนะคะ 56 ลบ 20 นะคะ ก็เท่ากับ 36 นะคะ เด็กๆ การลบคือการเอาออกไปนะคะ ก็คือทำให้น้อยลงนั่นเอง ต่อมาข้อต่อมา 39 ลบ 15มี 39 เอาออก 15 นะคะ ในภาพนี้ มีท่อนไม้ข้างบนนะคะ ทั้งหมด 39 ท่อน 39 ชิ้นนะคะ 10 20 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 และเราต้องเอาออก 15 นะคะ ก็คือเอาออก 15 ก็คือเอาตรงนี้ออก เอาออก 15 10 11 12 13 14 15 นักเรียนลองนับซิ อันไหนที่มันไม่มีคู่มันเหลือกี่อัน 10 20 21แล้ว 10 20 21 22 23 24 นะคะ เหลือ 24 แสดงว่า 39 ลบ 15 เท่ากับ 24 นะคะ ค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ หน้า 112 และหน้า 113 นะคะ ค่ะ ในชั่วโมงนี้เราก็เจอกันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันในชั่วโมงต่อไปค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ